อธิษฐานเด้อ
สวัสดีค่ะพบกับช่องส้มป๊อกลำเพลิน Official นะคะ
ทิโคคานวาชโยนะโมพุทธายะ
วันนี้นะคะก็ นี่ค่ะพ่อตุ้ยนะคะพามาแวะ
ทะนาปโมนะเตจนังอุทนะชาลีติ
ไหว้นะคะพญาเต่างอยนะคะ ครั้งแรกเลยนะคะที่ส้มป๊อกมาไหว้นะคะ
ปสิทธิราภามหาราพังโทวันตุเม
เป็นครั้งแรกเลยก็จะ นี่นะคะมา
สาธุเด้อขอให้องค์พ่อปู่พญาเต่างอยผู้นาคายานาคีจงได้มาเปิดประตูโชคให้กับสายบุญสายศรัทธาที่เอ่ยนามไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเพิ่นยิบจับอันใดก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองยิบลอตเตอรี่ใบใดก็สาธุเด้อพ่อปู่พญาเต่างอยเด้อขอให้เพิ่นได้ถือรางวัลใหญ่ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา
ขอพรนะคะ มาขอพรนะคะ อย่างแรกนะคะเราก็จุด จุดธูปก่อน ใครเคยมาไหว้แล้วบ้างคะที่สกลนครนะคะ
ให้เพิ่นโชคดีมั่งมีสีสุขให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีคนมั่งคนที่เนี่ยของพี่น้องทางตำบลท่าวัดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
พญาเต่างอยเคยเห็นแต่ ในเอ่อ เอ็ม วีเนาะในเพลงเต่างอยของแม่จินตลานะคะ
และพี่น้องทางกรุงเทพ
วันนี้ได้มาไหว้นะคะ ก็
มหานครและพี่น้องทางน้ำโสมจังหวัดอุดร
รู้สึกว่าเป็น เป็นบุญมากๆเลยที่ได้โอกาสมาไหว้นะคะ
ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยเถิ
ถือว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะที่
ดสาธุสาธุครับ
คนสกลนครนับถือนะคะ เป็นอีก
ครับแล้วก็เอาสายโยงเอาสายสิญจน์สายโยงออกจาก
ที่แห่งหนึ่งที่ ศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ปัจจัยนะครับเด้อแล้วก็ยืนอยู่ตรงต้น
ก็ขอพรนะคะ ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ
ต้นบุญนะครับหันหน้าไปอธิษฐานขอพรอีกครั้งหนึ่งนะครับขอจากองค์ปู่พญาเต่างอยนะครับในสิ่งที่เราอยากจะได้นะครับก็ยืนที่เลยนะครับเดี๋ยวเราก็นำปัจจัยปักต้นบุญเลยนะครับอธิษฐานเสร็จก็ปักต้นบุญเดินลงไปก็ลั่นพร้อมดังๆสามครั้งนะครับรับโชคกับองค์ปู่พญาเต่างอยนะครับสำเร็จสำเร็จแล้วก็สำเร็จนะครับลั่นคลองสามครั้งนะครับเออ
นี่นะคะก็โลโก้ก็ไหว้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อกี้
นะครับคุณแม่ว่าจะได้รางวัลที่หนึ่งก็ขอให้สมปรารถนาแล้วคุณแม่เออ นะครับขออนุโมทนาบุญนะครับขออนุญาตอ่านรายนามสำหรับสายบุญนะครับที่ได้ร่วมทำบุญเปิดทรัพย์รับโชคในวันนี้นางสาวอลิสานะครับตันติรัตมณีนะครับพร้อมครอบครัวนะครับจากบ้านเลขที่ยี่สิบเก้าหมู่ที่เจ็ดอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีนะครับทำบุญเปิดประตูโชค
อุ๊ย เลี้ยง มันหก
หนึ่งร้อยบาทขออนุโมทนาบุญกับนางสาวนันนะครับภูเงินพร้อมครอบครัวนะครับยี่สิบแปดหมู่ที่เจ็ดนะครับมาจากอำเภอน้ำโสมอุดรธานีนะครับ
มันหก
ร่วมทำบุญเปิดประตูโชคหนึ่งร้อยบาท
บาปแน่เลย
คุณอภิรักษ์นะครับเยี่ยมศรีพร้อมครอบครัวนะครับยี่สิบเก้าหมู่ที่เจ็ดนะครับอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีนะครับทำบุญหนึ่งร้อยบาทนะครับ คุณเครือวันนะครับเยี่ยมศรีนะครับยี่สิบเก้าหมู่ที่เจ็ดอำเภอน้ำโสมอุดรธานีนะครับร่วมทำบุญหนึ่งร้อยบาทคุณสมพงษ์ศรีคุณนะครับพร้อมครอบครัวนะครับสี่สิบเอ็ดหมู่ที่สี่นะครับมาจากอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีนะครับทำบุญหนึ่งร้อยบาทนะครับนางสาวณัฐจรานะครับตันติรัตนมณีนะครับพร้อมครอบครัวจากอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีนะครับร่วมทำบุญหนึ่งร้อยบาท
อุ๊ยอุ๊ย เพิ่นเอฟซีทักเพิ่น ผู้ใด เอฟ ซี ทักผู้นั้นเลี้ยง
นางสาวพัน วิวานะครับ วงศาพร้อมครอบครัวนะครับบ้านเลขที่สี่ร้อยสี่ทับสองเขตห้านะครับมาจากเขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานครนะครับทำบุญหนึ่งร้อยบาทนะครับผู้ใจบุญท่านต่อไปนะครับคุณปานทิพย์
กระดาษเขามีขายไหมอะ ตัวไหนครับ
นะครับ สม นะครับพร้อมครอบครัวนะครับจากบ้านเลขที่ สมน้ำปนเนาะ สมน้ำปน นะครับคุณปานทิพย์สมน้ำปนนะครับพร้อมครอบครัวนะครับบ้านเลขที่ สี่ร้อยสี่ทับสองเจ็ดห้านะครับมาจากลาดพร้าวกรุงเทพมหานครนะครับทำบุญเปิดทรัพย์รับโชคหนึ่งร้อยบาท
พี่ส้มไอติมหก
นะครับคุณ
ไอติมหก
พัชราพรนะครับสิริวงศ์ของครอบครัวนะครับบ้านเลขที่หนึ่งร้อยหกหมู่ที่สามอำเภอน้ำสมอุดรธานีนะครับทำบุญเปิดทรัพย์รับโชคในวัน
แรงอยู่นะ
ก็หาแล้วไปทิ้งดิแล้วก็หา
นี้ หนึ่งร้อยบาทขออนุโมทนาบุญนะครับขอบคุณ
มาน้ำสาดก็ได้ เอาไปทิ้งก่อน
ปัตตินะครับ
ขยะนั้น
กะปุ ปู่นะครับพร้อมครอบครัวนะครับจากบ้านเลขที่
ไม่กระดาษ
ไม่ได้เอามาด้วย
แปดร้อย
เอามีกระดาษขายไหม
สามร้อยสิบห้าบอกครับแปดร้อยสิบห้าหมู่ที่สิบแปดนะครับมาจากอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะ
ต้องหาร้านนู้นอ่ะ ลองไปหาดู
นะครับมาจากบ้านแสงอรุณนะครับตำบลพระลักษณ์อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับร่วมทำบุญเปิดประตูโชคหนึ่งร้อยบาท
นี่นะคะก็ได้ กราบไหว้ขอพรไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็นี่ค่ะ
นะครับคุณถนอมนะครับกับ
นี่ค่ะ
ปู่นะครับพร้อมครอบครัวนะครับสามร้อยสิบ
โอ้ยเห็นอยู่
จุดหน้างานก็ได้
ห้า นะครับหมู่ที่สิบแปดนะครับบ้านแสงอรุณวิลล่านะครับตำบลพระลักษณ์อำเภอเมืองจังหวัด
เดี๋ยวจุดหน้างาน
เห็นไหมคะ
ขอนแก่นนะครับร่วมทำบุญในวันนี้
เป็นธูปเลขนะคะทุกคนไม่โฟกัส
ถือโอกาสเปิดประตูโชคด้วยนะครับเปิดทรัพย์รับโชคกับองค์ปู่พญาเต่างอย
เป็นธูป นะคะ
หนึ่งร้อยบาทนะครับอนุโมทนาสาธุ
ส้มป๊อกได้ ทำการเอาธูปเลขมาอันหนึ่งนะคะ
นะครับสมปรารถนานะครับเด้อพรขอที่ขอจากองค์ปู่พญาเต่างอยนะครับก็ขอให้สำเร็จ
เดี๋ยวไว้จะจุดตอน วันที่หวยใกล้จะออกนะคะ
สำเร็จแล้วก็สำเร็จนะครับ
มารอลุ้นกันนะคะทุกคนขอให้ทุกคนได้ โชคได้ลาภมีโชคมีลาภกันทุกๆคนนะคะ
เรียนเชิญนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้เปิดประตูโชคนะครับหลังจากที่กราบไหว้ขอพรเสร็จแล้วนะครับขอเรียนเชิญนะครับเด้อนะครับเชิญตรงขึ้นมานะครับร่วมทำบุญนะครับเป็นเจ้าภาพบูรณะปฏิสังขรณ์หลวงปู่พญาเต่างอยนะครับเป็นเจ้าภาพปลูกต้นไม้ใหญ่นะครับเป็นเจ้าภาพสร้างน้ำตกนะครับถือโอกาสมาเปิดประตูโชคเปิดทรัพย์รับโชคนะครับได้ยินแต่เขาซาเขาลือนะครับมาถึงลานปู่พญาเต่างอยแล้วถือโอกาสมาเปิดประตูโชคนะครับ
ก็สามารถขอพรผ่านคลิปของส้มป๊อกได้นะคะ พญาเต่างอยนะคะ พญาเต่า นี่นะคะทุกคนก็
ไม่ได้โอกาสนะครับมาถึงเจ้าภาพแล้วนะครับ
เขาเรียกว่านะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็จะ
เรียนเชิญขึ้นมานะครับร่วมความประสงค์นะครับร่วมทำบุญเปิดประตูโชคได้ตามใจศรัทธานะครับ
ดลบันดาลนะคะให้ทุกคนได้ประสบความสำเร็จนะคะตามความ คาดหมายไว้นะคะก็ขอให้เป็นแบบนั้นนะคะทุกคนนะเป็นครั้งแรกนะคะครั้งแรกที่ส้มป๊อกได้มาเยือนที่นี่นะคะก็ ต้องขอขอบคุณพ่อตุ้ยนะคะที่ได้นำพานะคะมา อ่าทำบุญ
เพราะอยากให้พาไปผ่าแดด
ขอพรนะคะทุกคน อะไรนะ
มันงามบอก ที่ว่ากล้องห้วยไร่ไปแต่มั่งผาแดนน่ะ
นี่นะคะ
ไปดอก
บรรยากาศนะคะก็ ดีมากเลยอุ้ยพ่อเนี่ยนะคะสะพานอะไรอ่ะสวยจัง
สะพาน สะพาน
สะพานอะไร
แขน
แขวนโอ้ย สะพานแขวนนะคะ
สะพานเนี่ยเนี่ย
อันนั้นก็ยากกับไอติม
เนี่ย สะพานที่แบบว่าจะตั้งชื่อลูกนะถ้าใครมีลูกอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เฉลิมพระเกียรติ
โอ้ย อะไรก่อน
อย่าตั้งชื่อเฉลิมนะ
พ่อต้องบอกว่าสะพานนี้พระไม่ชอบนะทำไม
ทำไม
สะพานเฉลิมพระเกียรติโอ้โหจะเล่นมุกทั้งทีต้องแบบว่า อธิบายนะคะ นี่ค่ะขอพรแก่ ปู่นคราชนะคะ พญานาคนะคะทุกคน แล้วก็จะเดินทางไปงานต่อนะคะ บรรยากาศตอนนี้โอ้โห ร้อนระอุมากค่ะ
ร้อนอบ ใจบ่
นี่ค่ะ ของขายก็เยอะอยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะเปิดแค่บางร้านเนาะ วันนี้มันยังไม่ใช่วันหยุด คนอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะอยู่เนาะ แล้วก็มีนี่ค่ะ มีร้านอาหารอะไรอยู่ข้างหน้า ข้างในก็มีนะคะทุกคน โอ้ร้านอาหารเยอะอยู่ มาที่นี่ไม่อดแน่นอนค่ะ มีร้านลาบส้มตำนู่นนี่นั่นเยอะอยู่ นะคะ เราก็จะเดินทางไปงานกันต่อ นะคะ
เอาแวะกินข้าว
รอพลขับก่อน
หนูไม่รู้หนูไม่รู้
รอพลขับก่อนค่ะ พลขับไปเข้าห้องน้ำ โลโก้เป็นไงการมาไหว้ครั้งแรกไหมเนี่ย
ก็ล้วงไหนะครับ
ล้วงแล้วเหรอ อ่ะมีเลขแล้วเหรอ
แปดสี่ศูนย์นะครับ
เอาเขาไม่ให้บอก
อ๋อเหรอ
เลขมันจะเคลื่อน
อ๋อเหรอแล้วจะซื้อยังไง
<laughs> อ๋อแต่อยากให้ทุกคนถูกเนาะ นี่ของพี่นี่ นี่ของพี่คือแบบว่า
ยังไม่จุด
ยังไม่จุด เอาไว้จุดวันหวยออกแล้วซื้อเลย <laughs>
เดี๋ยวอะไรอะไรมันก็เป็นรีวิวหมดเชื่อดิ
จุดวันนี้เนี่ยมัน หวยจะออกแล้วเพิ่ง
ฮะ
อะไรมันก็รีวิวหมด
รีวิว <laughs> นี่ไง
เดี๋ยวก็รีวิว
เออ เมื่อกี้น่าจะรีวิวเนาะ
ถ้ายกอันนี้ขึ้นไปว่าจะถูกหวย
มโนเนาะ <laughs> ดู
ได้ไปบ้าน
สรุปยกไม่ขึ้น
ถ้าทำอย่างเงี้ย
เออ
ยืนอย่างเงี้ยแล้วก็ยกตัวเองขึ้นอ่ะถูกหวยหลังอาทิตย์หนึ่ง
เหรอ นั่นไม่น่ามีวันหรอก
แวะไปบ้านมานะไหม
ฮะ แล้วมานานหรอพ่อ ไกลไหม
ไม่รู้เดาเฉย
ก็น่าไปอยู่นะภาพบ้านมันนะ
มานะคนสกลนะ
ใช่
อ้าวเหรอ
ใช่
อ๋อ บ้านน้องมานะอยู่สกล
น่าไปถ่ายคลิปอยู่
แม่อยู่ภูพาน
คนนะ
แล้วแล้วพ่ออยู่ไหน
แต่ว่าน่าจะพ่อกันแชร์อะไรถึงแล้วแหละ
พ่ออยู่จังหวัดไหน
อยู่มุกดาหารไง
ใช่เหรอ ไม่ใช่ตราดเหรอ
น่าไง
<laughs>
น่าจะคนไปเยอะวันนี้ว่ามานะคนเยอะแน่นอน
เดี๋ยวกูล็อกรถเลย
เนาะ
ยูทูบเบอร์เต็มแล้ว
ไม่ก็บ้านน้องไงนานๆมาบ้านน้องทีเนาะ คนก็อยากไป
ใช่บทจะได้มา
เดี๋ยวส้มป๊อกรอไปบ้านโลโก้ดีกว่า เนาะ
วันไหนก่อน
ฮะ
วันไหนก่อน
เออ มันต้องมีวันที่เราได้ไปแหละเนาะ
โอเค วันปิดวงไง
จะไปบ้านโลโก้
ไปบ้านพ่อ
บ้านโลโก้ก็เป็นเอ่อคฤหาสน์นะคะ ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบาท
คฤศาสตร์
<laughs> มันไม่ใช่ร้านนะ ยี่สิบห้าบาท
ไม่ใช่คฤหาสน์คฤศาสตร์เพราะว่านอนแล้วฝนเวลาฝนตกมันสาดใส่
<laughs>
หลังคารั่ว
เออ เคยดูแต่ใน เอ็ม วี แล้วเนี่ยเต่างอยอ่ะ
เหมือนกันฉันเคยมา
เนาะสาวเต่างอยแล้วค่อยอ้ายไง ไม่คิดว่าแบบ
เต้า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 เห็นเด้
อืม ตอยเง่าน่ะ
เตางอย
เอาล่ะ
ถ้ากินพริกนี้ได้
อืม
จะถูกรางวัล
โอ้ย โลโก้โลโลโก้น่าจะสมองเคลื่อนขึ้นมา อยากรวยจนสมองเคลื่อนเลยนะคะ
นี่ถ้ากินพริกสีแดงนี้ได้จะถูกรางวัล
เออ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณทุกการรับชมแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะ
ไหนถ้ายังไม่ได้รับชมเลยทำไมต้องขอบคุณในการรับชม
ขอบคุณค่ะ
ต้องฝากรับชมสิ